<laughs> เอาวะสวัสดีนะครับผม ก็วันนี้นะครับมาดูรถลูกค้าหน่อยนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่า เสียงมันดังนะครับ ดังแล้วน่าจะหลวมด้วย นะครับ ก็ ตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องเจ้าพลังนะครับ สังเกตว่าฉีดนะครับนี่ จะเป็นแบบนี้นะครับ เจ้าพลังนะครับ แล้วก็เขาแปลงฝาข้างมาเป็นเจ้าโลกอ่าเขาบอกว่าแปลงมาแล้วมันก็มีเสียงดังในเครื่องนะครับ ก็เดี๋ยวจะ ลื้อให้ดูนะครับว่ามันดังจากลูกปืนหรือว่าเฟืองนะครับ ลองติดดิ แต่ได้ปรึกษาเลยถอดอะโอ้โหน้ำมันเครื่องถ่ายยังไง
ยัง
อ่ะนะครับเดี๋ยวให้ช่างต่อลื้อแป๊บนึงนะครับ หม้อน้ำก็เหมือนยังใหม่เนี่ยแต่
ให้เปลี่ยนน็อตหลัก
เป็นไรอะ
บอกมันมันสั้นน่ะมันขาดไปตรงเนี้ยเขาจะต่อให้ยาว
ต่อยาว
อืมแล้วมันหลวมแล้วมันคลายเลย
มันเกี่ยวอะไรก็ต่อยาววะ
ไม่รู้ เขาบอกไอ้เกลียวล่างเขาจะหลวม
อ๋อเดี๋ยวล่ามรูด
อืม
เกี่ยวรูดแล้วงานเข้าแน่แล้วนะช่าง
หมดตัว
ถ้าเกิดเกลียวรูดนะครับน็อต ก็ต้องตาไปใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับคราวนี้มันก็ต้องเอาน็อตน็อต น็อตมันพอกใหม่นะครับพอกแล้วก็กลึงเกลียวนะครับ ถึงจะได้นะครับ อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตรื้อแป๊บนึงนะครับผม อ่ะนะครับ เป็นยังไง มันดีดแล้วไม่ดีด ฮะ อะไร ขอให้ดูเขาเมา
แหวนตายสองตัว
เขาเมาไปเลย
แหวนแหวน
อ้าวแหวนเนี่ยอ่ะเป็นไงอ่ะ
ตายดิครับสองตัวเนี่ย
โอ้เรียบร้อยเลยนะครับติดนะครับนี่ ก็เดี๋ยวลูกปืนนี่เป็นไง ฮึพอได้อย่างเงี้ย
อืมพอได้
เดี๋ยวไปก่อนอ่า มันแตกไปแล้วมั้งเลย
น่าจะ
โอ้ลองดูดิลูก balance ได้ดีไหม
อืมคานี่ครับ
ลองเช็คเฟืองนี่ได้ไหม เป็นไง
เพิ่มได้ ไม่มีบิ่นไม่มีรูด
แล้วลูกปืนอ่ะลูกปืนคอนเยอะไหม ลองคอนให้ดูหน่อยดิ แน่นไหม
มันก็คนอ่ะ
ให้มันแน่นนะเนี่ยแต่มันดังน่ากลัวจังวะ
มันดังอยู่เหรอ
เดี๋ยวเราดูเฟืองก่อนตัวไหนไม่ดีเดี๋ยวเปลี่ยนไปเลย เพราะว่าเจ้าของก็สั่งมาแล้วก็ไม่ต้องเอานิ่มมาก
นี่ก็มีเฟือง
เอาให้เหมือนเครื่องใหม่ใช่ไหม
มีเฟืองนี่
เออแหลมบางซี่ใช่ไหมอ้าวเรียบร้อยผมเปลี่ยนได้เลยเงี้ย
เนี่ย
เอาอะไรไม่ดีเปลี่ยนให้หมด เจ้าของก็สั่งไว้
อืม
โอ้ยตาย ดูดิเนี่ยดูสภาพ มันจะไม่ดังได้ยังไง แหลมจะหมดแล้วเดี๋ยวดูเฟืองข้างในอีกดิ เพราะว่าไอ้ balance ถ้ามันดีก็ยังไม่ต้องเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อน อ่ะโอเคนะครับก็บางตัวมันก็ดีนะครับบางตัวมันก็แหลมคมก็ ลักษณะนี้ก็ดังนะครับดังแน่นอน โอ้ย นี่นะครับปอกลูกแหวนก็ลึกนะครับนี่มือเขี่ยดูนะครับเราเป็นร่องนะครับสะกิดมือก็ถือว่าฝึกแล้วนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาต รื้ออีกแป๊บหนึ่งนะครับน่าจะรื้อทั้งตัวนะครับ อ่ะโอเคนะครับ อ่านะครับก็สำหรับเครื่องยันมานะครับก็ดูนะครับเจ้าของก็เชื่อมน็อตไว้นะครับกันหายนะครับ คันนี้ลำบากเลยนะครับต้องมาตัดออกเพราะว่าอ่ามันยกออกไปล้างไม่ได้นะครับ ชุดเฟืองเขาล่ะ ล้างมาแล้วใช่ไหม อ่ะนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาดูก่อนนะครับว่าเฟืองตัวไหนมีปัญหาบ้างนะครับ อ่านี่เฟืองสะพานนะครับ ดูนะครับ อ่าดูซี่บางซี่ก็ นี่นะครับ บางซี่ก็หนาบางซี่ก็บางนะครับ อย่างนี้เปลี่ยนเลยนะครับไม่ไว้แล้วนะครับ หนึ่งตัว อ่านี่เฟืองขับ นะครับ ดูสิ เหมือนกันนี่นะครับ บางซี่ก็หนานะครับบางซี่ก็บางนะครับเปลี่ยน นะครับ อ่านี่วาล์วยังโอเคนะครับยังไม่จม อ่ะเดี๋ยวไปดูพวกลูก balance ก่อนนะครับ <coughs> อ่ะนี่นะครับ ก็ ชุดเฟือง เฟืองข้อนะครับ เฟืองข้อก็ โอ้โห ไม่สวยนะครับ บางซี่ก็แหว่งนะครับนี่ อ่ะเปลี่ยนนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูเฟือง อันนี้เฟืองอ่า balance คู่หน้านะครับ ก็ถามว่าได้ไหมนะครับก็ พอได้นะครับแต่ก็ ไม่มั่นใจถ้าว่าจะเงียบกริบหรือเปล่านะครับ อ่ะเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวดูเฟืองแคม อ่านะครับเฟืองแคมก็โอเคนะครับ อ่าพอได้นะครับ ก็ลูกปืนนี่นะครับไม่ต้องพูดถึงนี่นะครับ หลวมนี่จะหลุดแล้วนี่ นะครับ ก็สรุปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเฟืองอ่าเฟืองข้อนะครับ อ่าแล้วก็เฟืองสะพานนะครับ แล้วก็ เฟืองขับเฟืองขับนี่มันจะอยู่ติดกับเฟืองข้ออีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนอกนะครับอ่าเขาเรียกเฟืองขับ แล้วก็ เฟืองแคมนี่ผมจะไม่เปลี่ยนนะครับเฟืองแคมใช้ได้นะครับ เฟืองแคมใช้ได้เดี๋ยวโอเคนะครับ ก็เดี๋ยว เฟือง balance คู่หน้า โอ้ เดี๋ยวดูนะครับ นี่ดูครับดูซี่นะครับ ก่อนนะครับ แบบนี้ผมเปลี่ยนเลยดีกว่านะครับ เอาแล้วเอาให้ชัวร์เลยนะครับ ทีเดียวนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาเฟืองมาให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ ว่าเฟืองต้องใช้ตัวไหนตัวไหนบ้างนะครับ อ่ะโอเคนะครับผม อ่ะนะครับ ก็ตัวนี้ก็เริ่มประกอบแล้วนะครับ ก็เฟืองนะครับที่บอกที่ว่าเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็มีนี่นะครับหนึ่งตัวหนึ่งตัว หนึ่งตัวหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เฟือง เอาแล้วนี่เฟืองสะพานอะไรมาอีกนะ
เออยิบเกินแล้ว
หยิบเกินไม่ได้ทางต่อ อ่ะนะครับ แล้วก็ เอาไปเก็บตัวด้วยเนี่ย อ่าแล้วก็ไอ เฟืองอ่าเฟืองขับนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอะไรนะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ อันนี้เป็นของเจ้าโลกนะครับไปดูความแตกต่างแล้วพลิกหลังดู นี่มันจะยุบนะครับนี่ยุบครึ่งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวดูของเดิม เนี่ยของเดิมมันจะตันแบบนี้นะครับสองข้างนะครับนี่
เอาไปสองพันเลยไม่ดีหรือ
ก็ <laughs> อ่ะนะครับ ก็มันจะมีสูตรนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เวลาใส่นะครับ อันนี้คือเดิมๆนี่นะครับเดิมๆเจ้าโลก เวลาใส่เข้าไปแล้วนะครับนี่มันจะเลื่อมเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเป็นของเดิมเนี่ย มันจะพอดีเหมือนเหมือนเรากลับด้านอย่างเงี้ยนะครับ นี่
ตีเขาแต่
เนี่ยนะครับ มันก็จะประมาณนี้ อีกคราวนี้นะครับ เราต้องหาแหวนซับนะครับ แหวนซับ
เขาต้องให้ซื้อ
ก็คือตัวนี้ นะครับ แหวน ถามว่าแหวนตัวนี้เอามาจากไหนนะครับ นี่นะครับ ลูก balance นะเนี่ยตัวนี้มันจะมีแหวนรองสองตัวอันนี้ อันนี้ของใหม่นะครับ อันนี้ของใหม่ก็คือว่าผมก็มาเจาะรูนะครับ แล้วก็เว้านะครับ หลบเนี่ยแล้วก็ใส่เข้าไป แบบนี้นี่ <laughs> เนี่ยนะครับแล้วก็จะใส่ประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับโอ้ยจับยาก นี่นะครับมันก็จะใกล้เคียงนะครับ อ่าใกล้เคียงปุ๊บเราก็ยึดน็อตนะครับยึดน็อตใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ อ่า ก็ จากที่ดูนะครับมันก็ค่อนข้างจะหนานะครับหนากว่าเดิม หน่อยนึงนะครับก็อาจจะต้องไปปาดนะครับเอาแท่นกลึงปาดออกนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ มันจะพอดีเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บหนึ่งนะครับผม เอานะครับตอนนี้ก็ <coughs> เริ่มประกอบหม้อน้ำนะครับ ก็น็อต ไอ้ตัวนี้มันขาดคานะครับอันนี้ผมก็บ่งออกมาแล้วนะครับ อัดกาวเยอะๆหน่อยนะ อันนี้หม้อน้ำก็ล้างให้เรียบร้อยนะครับแช่โซดาไฟแล้วก็พ่นสีให้ใหม่นะครับ ก็เหลือถังน้ำมันนะครับเดี๋ยวก็เอามาประกอบก็เดี๋ยวจะติดใส่โครงนะครับ อันนี้เจ้าของเขาค่อนข้างจะเร่งนะครับ เดี๋ยวก็ลองฟังเสียงที่ว่ามันเงียบดีไหมนะครับสำหรับเปลี่ยนเฟืองไปแล้วนะครับ อ่ะโอเคนะครับผม อ่านะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเครื่องอ่าเจ้าพลังนะครับ จากที่เฟืองดังนะครับก็เดี๋ยวให้ติดให้ฟังเสียงนะครับ อ่ะนะครับ ถือว่าเงียบนะครับจะได้นะครับ จากเดิมที่มานะครับดังกว่านี้เยอะนะครับ ก็สรุปแล้วนะครับก็เปลี่ยน อ่าเปลี่ยนเฟืองไปหลายตัวอยู่นะครับก็จะมีตัวที่ไม่ได้เปลี่ยนก็คือเฟืองมือหมุนสองตัวนะครับ แล้วก็เฟืองแคมนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยว ให้เจ้าของมาลอง test ดูนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ อยากจะทำเครื่องนะครับ อยากจะได้ step ไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้า นะครับ อ่าแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ